กราบสวัสดีคุณผู้ชมช่อง The Yoys Official ทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยเรายังอยู่กันกับเกม Back four Blood นะฮะหลังจากที่ผมได้ลงวิดีโอรีวิวไปแล้วนะครับก็หวังว่าจะช่วยในการตัดสินใจให้กับผู้เล่นหลายคนได้ว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อมาเล่นนะฮะแต่ว่าสำหรับคนที่เล่นอยู่นะวันนี้ผมมีข้อมูลสำคัญอีกอีกตัวหนึ่งนะที่อยากจะมาอธิบายให้ฟังกันนั่นก็คือความสามารถของตัวละครแต่ละตัวนะครับว่ามันมีความสามารถอะไรนะครับเกมนี้เนี่ยจะมีตัวละครทั้งหมด แปด ตัวด้วยกัน แต่ละตัวก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไปนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูเลยว่าแต่ละตัวเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับผมมาดูกันเลยนะครับเริ่มกันที่ตัวแรกนะอย่าง Evangelo นะฮะ Evangelo นะครับความสามารถของเขานะครับก็คือจะสามารถผลัก Zombie ให้กระเด็นออกไปได้นะครับทุกๆ หกสิบ วินาที อธิบายก่อนนะครับคือปกติแล้วเนี่ยในเกมพวกนี้นะมันจะมี Zombie ที่สามารถจับล็อกเราได้อยู่นะครับผมซึ่งปกติแล้วพอโดนจับล็อกเนี่ยเราจะต้องให้เพื่อนมายิง Zombie ทิ้งใช่ไหมเราถึงจะรอดนะแต่ว่า Evangelo จะมีความสามารถในการดิ้นหลุดออกมาได้ด้วยตัวเองนะแต่ว่า skill นี้จะมี cooldown หนึ่งนาทีนะครับถ้าเกิดภายในหนึ่งนาทีเนี่ยโดนจับล็อกอีกก็ต้องลำบากเพื่อนมาช่วยอยู่ดีนะก็ระวังไว้ด้วยนะครับนอกจากนั้นยังมีความสามารถ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Stamina Regen หรือว่าฟื้นฟู Stamina ได้เร็วขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะเหมาะสำหรับสายวิ่งนะครับสายตีระยะประชิดนะครับผมใครชอบสายนี้ก็ตัวนี้จะเหมาะมากนะครับผมส่วน Team Effect เนี่ยก็คือบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ บวกความเร็วในการเคลื่อนที่ในทีมทั้งหมด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะก็จะเดินเร็วขึ้นวิ่งเร็วขึ้นนั่นเองนะครับ มากันที่ตัวที่สองครับอย่าง Walker ตัวนี้เนี่ยใครที่เป็นมือใหม่นะครับยังไม่รู้จะเลือกตัวอะไรเหมาะมากนะที่จะเล่นตัวนี้นะครับผมก้า Walker นะครับจะมีความสามารถในการ precision kill นะครับอธิบายกันนิดนึง precision kill คือความสามารถในการฆ่า Zombie ด้วยการยิงหัวนะครับหรือว่า headshot แต่ถ้าเกิดเป็นพวก special หรือว่าตัวใหญ่เนี่ยคือการฆ่ามันโดยการยิงจุดอ่อนนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่า Walker ฆ่าศัตรูด้วยวิธี precision kill นะครับเขาจะได้รับความแม่นยำในการยิงเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเป็นเวลา ห้า วินาทีนั่นเองแล้วก็อีกความสามารถหนึ่งคือบวก สิบเปอร์เซ็นต์ damage หรือก็คือเขาจะทำความเสียหายได้สูงกว่าตัวละครอื่นๆ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในช่วงเริ่มต้นนะครับผม Team Effect ก็คือพลังชีวิตสูงสุดบวกอีกสิบหน่วยนะครับก็มีประโยชน์นะฮะแล้วก็เหมาะกับหน้าใหม่มากๆนะครับ damage ตีแรงกว่าชาวบ้านเขาแล้วก็มีพลังชีวิตสูงขึ้นด้วยนะฮะแล้วก็การยิงหัวเนี่ยจะมีประโยชน์อย่างมากสำหรับ Walker นะครับซึ่งผมเชื่อว่าแต่ละคนก็น่าจะฆ่าด้วยการยิงหัวอยู่แล้วแหละนะ Holly ครับอันนี้ใครที่ชอบเล่นสายบู๊หรือว่าตีระยะประชิดเนี่ยน่าจะชื่นชอบเป็นพิเศษนะ Holly จะมีความสามารถทุกครั้งเมื่อเธอฆ่า Zombie ไม่ว่าจะเป็นการยิงหรือจะเป็นการตีนะครับ stamina ของเธอเนี่ยจะเพิ่มขึ้น สิบ หน่วยนะครับดังนั้นเนี่ยใครที่แบบใช้อาวุธระยะประชิดมากกว่าเนี่ยการเล่น Holly เนี่ยจะมีประโยชน์มากนะแล้วก็มีความสามารถบวก สิบเปอร์เซ็นต์ damage resistance นะครับก็คือเวลารับ damage มาเนี่ยมันจะลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพลังป้องกันสูงขึ้นนะเอาง่ายๆนะครับผมแล้วก็ Team Effect เนี่ยบวก ยี่สิบห้า stamina นะครับหรือว่าในทีมเนี่ยจะสามารถที่จะฟื้นฟูไม่ใช่ฟื้นฟูนะก็คือหลอด stamina จะยาวขึ้น ยี่สิบห้า หน่วยนั่นเองผมไม่รู้ว่ามันยาวขึ้นกี่หลอดแต่ว่าบวก ยี่สิบห้า ไปนั่นเอง ต่อกันที่ Mom ครับแม่คนแก่นะครับแก่แต่เก๋านะฮะถึงพริกถึงขิงเนี่ย Mom คนนี้เนี่ยจะมีความสามารถเน้นช่วยเหลือทีมมากกว่านะครับความสามารถของ Mom นะคือสามารถชุบเพื่อนที่ล้มลงได้ทันทีหนึ่งคนต่อหนึ่งฉากนะครับผมปกติแล้วนะครับเวลาที่เพื่อนในทีมล้มนะครับเวลาที่เราไปชุบเนี่ยมันจะใช้เวลาในการดึงขึ้นมาหรือว่าโหลดนิดนึงนะแต่ว่า Mom เนี่ยจะกดปุ๊บเพื่อนลุกปั๊บได้เลยหนึ่งครั้งในหนึ่งฉากนะครับผมถ้าฉากนั้นใครล้มไปแล้วก็ต้องไปรอฉากใหม่ถึงความสามารถนี้ถึงจะทำงานนั่นเองแล้วก็บวกหนึ่ง support inventory นะครับไอเทมจำพวกยาผ้าพันแผลไอเทมฟื้นฟูต่างๆเธอจะสามารถพกได้เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งชิ้นนะครับอ่ากันเหนียวนะ Team Effect ก็คือบวกหนึ่ง Team Extra Life นะครับปกติแล้วเราสามารถตายอ่าล้มลงไปได้เนี่ยสองครั้งใช่ไหมครั้งต่อไปจะตายอันนี้ก็อาจจะล้มเพิ่มได้มากขึ้นอีกหนึ่งครั้งนั่นเองเอ๊ะหรือว่าล้มได้ครั้งเดียวแหละถ้าครั้งที่สองเนี่ยจะตายนะครับถ้าเกิดมี Mom ในทีมก็จะล้มได้อีกครั้งหนึ่งนะ Doc นะครับอันนี้ตัวละครโปรดเลยนะฮะถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้เล่นบ่อยแต่ชอบมากสาวหมวยสาวแว่นเนี่ยนะครับผม Doc เนี่ยจะมีความสามารถที่จะสามารถฟื้นฟูพลังชีวิตเพื่อนร่วมทีมได้แม้จะไม่มีไอเทมจำประเภทยาอยู่นะครับจะฟื้นฟูได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่งฉากเหมือนกับเป็นฉุกเฉินนะฮิวฉุกเฉินนะคือแบบเฮ้ยกรณีแบบไม่ไหวแล้วอะแต่ว่า ถ้ามีความสามารถนี้อยู่ยังไม่ได้ใช้ในฉากนั้นเธอสามารถฮิวเพื่อนร่วมทีมได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องมียานะครับผม อีกความสามารถนึงคือบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ healing efficiency นะครับก็คือเวลาที่ใช้ยาเนี่ยมันจะ เธอจะฮิวได้แรงขึ้นนั่นเองนะครับสมมุติปกติใช้ bandage ใช่ไหมมันจะฟื้นเลือดได้ร้อยหนึ่งอันนี้สมมุตินะไม่ได้ฟื้นจริงๆสมมุติว่าปกติฟื้นได้ร้อยหนึ่งถ้าเกิด Doc ใช้ก็จะบวกหนึ่งร้อยยี่สิบนะเพิ่มมาอีกยี่สิบหน่วยนั่นเอง แล้วก็ team effect อันนี้สำคัญมากๆนะครับก็คือบวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ team trauma resistance นะครับปกติแล้วเกมนี้เนี่ยเวลาที่เราโดน Zombie โจมตีเนี่ยพลังชีวิตสูงสุดของเราจะลดลงนะแต่ว่าถ้าเกิดมี Doc ในทีมมันจะมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะ max เอช พี เนี่ยจะไม่ลด นะครับผมดังนั้นผมว่านี่คือหนึ่งในตัวละครที่ต้องมีนะครับผมไม่ว่าจะเล่นความยากระดับไหน Doc ต้องมีหนึ่งคนในทีมนะครับไม่งั้นลำบากนะฮะไม่งั้นลำบากแน่นอนใครที่เล่นแบบชอบสายสนับสนุนเนี่ย Doc เป็นตัวละครที่สำคัญมากนะครับผม Hoffman นะครับอันนี้ตัวละครโปรดของผมเลยตัวละครโปรดมากๆทั้งช่วง beta ทั้งเกมเต็มผมเล่นตัวนี้บ่อยที่สุดแล้วนะครับผม Hoffman จะมีความสามารถเมื่อฆ่าศัตรูนะครับมีโอกาสที่มันจะ drop กระสุนทุกประเภทนะครับผมดังนั้นเพื่อนร่วมทีมก็จะได้อานิสงส์ด้วยนะเวลาที่ใครกระสุนใกล้หมดนะปกติเกมแนวยิง Zombie เนี่ยกระสุนหมดเป็นเรื่องปกตินะถ้ามี Hoffman ตัดปัญหานี้ไปได้เลยนะครับแล้วก็จะมีบวกหนึ่ง offensive inventory ก็คือไอเทมจำพวก pipe bomb frag grenade back อ่า flashbang นะครับไอเทมจำพวกระเบิดนั่นแหละครับจะพกได้มากขึ้นอีกหนึ่งลูกนะ แล้วก็ team effect ครับของความจุกระสุนของเพื่อนร่วมทีมจะเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แม่ ใครที่ชอบบู๊ด้วยสนับสนุนทีมได้ด้วยนะตัวนี้เลยครับเพราะว่ากระสุนเยอะขึ้นก็ฆ่า Zombie ได้มากขึ้นนั่นเองนะ Jim ตัวนี้ใครที่เล่นแบบ professional อยากเท่อยากเก่งนะ ตัวนี้เป็นตัวละครที่ผมแนะนำนะครับ Jim จะมีความสามารถเวลาที่เขา precision kill หรือว่าอย่างที่บอกไปฆ่า Zombie ด้วย headshot หรือว่าฆ่า Zombie ด้วยการยิงจุดอ่อนนะครับเขาจะ stack damage สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือฆ่าหนึ่งตัวได้ damage เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ สูงสุดที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ข้อแม้คือห้ามโดนโจมตีครับ ถ้าเกิดโดนโจมตีขึ้นมาไอ้ stack เนี้ยจะหายไปนะครับ ดังนั้นใครที่แบบเป็นมือโปรอะนะครับ ก็แนะนำว่าเอาจิมเนี่ยไปไว้แถวหลังครับ คืออยู่หลังๆนะ แถวหน้าก็ให้เป็นให้เป็นพวกตัวแทงไป ให้เขาฆ่า Zombie ไปเรื่อยแล้ว damage เขาจะเพิ่มขึ้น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  แล้วก็เคลียร์ Zombie เคลียร์ Zombie ได้เร็วขึ้นนะครับ เป็นตัวที่โอ้โห มือโปรเนี่ยน่าน่าจะชอบเล่นนะฮะ อีกความสามารถหนึ่งคือบวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ aim down sight นะครับ หรือก็คือเวลายกกล้องขึ้นมาเล็งเนี่ยจะเร็วขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเอง แล้วก็ team effect ครับ ก็คือ team weak spot damage ก็คือเพื่อนร่วมทีมและเราเนี่ยจะสามารถยิงจุดอ่อนของพวก Zombie ตัวใหญ่ได้นะครับทำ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  damage กับจุดอ่อนได้มากขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเอง ก็คือ เป็นตัวที่เหมาะมากกับการเคลียร์อ่า Zombie ตัวใหญ่ครับ เพราะว่าทั้งทีมยิงแรงขึ้น ถ้าเกิดโฟกัสไปที่จุดอ่อนพร้อมกัน รับรองว่าไอ้พวกตัวใหญ่เนี่ยตายเร็วแน่ๆนะ มากันที่ตัวสุดท้ายกันแล้วอย่าง Karlee นะครับผม Karlee เนี่ยจะมีความสามารถ sense นะครับในการบอกเพื่อนร่วมทีมได้นะครับว่าข้างหน้ามีอันตรายอะไรอยู่ เช่นเจอ Zombie ตัวพิเศษ เจอกับดัก เจอนู่นนี่นั่นอะไรทั้งหลายแหละนะครับ ปัญหาเดียวก็คือมันต้องพิมพ์บอก คือเราจะเห็นอยู่คนเดียว คนที่เล่น Karlee จะเห็นอยู่คนเดียวครับ ดังนั้นถ้าเกิดสุ่มเล่นกับคนนอกอาจจะต้องใช้วิธีพิมพ์บอก ซึ่งมันเสียเวลามาก แต่ถ้าเกิดใครที่เล่นเป็นทีมประจำคุยกันด้วย Discord คุยกันด้วยไมค์ก็เป็นเรื่องง่ายนะครับ มีประโยชน์เช่นกันนะบวกหนึ่ง Quick Inventory นะครับ Quick Inventory คือไอเทมอ่าประเภทชุบชีวิตเพื่อนนะเครื่องกระตุ้นหัวใจนะครับ หรือว่า stun gun นะครับเวลาโดนจับใช้ไอ้นี้ได้นะครับผม และ Team Effect ก็คืออ่าบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Team Use Speed หรือว่าคนในทีมเนี่ยจะสามารถ Interact ตอบโต้กับพวก Toolkit ใช้ยาชุบเพื่อนอะไรพวกนี้เนี่ยจะเร็วขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองก็มีประโยชน์เช่นกันนะ Use Speed เนี่ยนะย้อนไปนิดนึงผมไม่แน่ใจว่าชุบเพื่อนเนี่ยเร็วขึ้นหรือเปล่า แต่ว่าเวลาใช้ไอ้พวก Toolkit เวลาใช้พวกตู้ยาเปิดกล่องนู่นนี่นั่นเนี่ยจะเร็วขึ้นแน่นอน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะอันนี้เดี๋ยวผมไปลองดูให้ว่ามีผลกับชุบเพื่อนหรือเปล่า อ่ะก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับกับข้อมูลสกิลอ่าแต่ละตัวละครทั้ง แปด ตัวละครของ Back four Blood นะครับผมสังเกตว่าแต่ละตัวเนี่ยมีประโยชน์ที่ต่างกันทั้งหมดเลย ดังนั้นอ่าเมื่อเลือกตัวละครแล้วก็ไปขึ้นอยู่กับการจัดการ์ดด้วยว่าเราจะจัดแบบไหนให้มันเอื้อเฟื้อกับตัวละครมากที่สุดนะฮะก็เดี๋ยววิดีโอหน้าเนี่ยผมจะลงลึกในส่วนของระบบการ์ดนะเพราะว่าการ์ดเกมนี้มันเยอะมาก เยอะเยอะมากๆอ่ะเยอะจริงๆนะครับผมก็เดี๋ยวมารอดูกันนะครับผมจะลงลึกให้ทุกอย่างเลยเกี่ยวกับการ์ดนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ใครที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดวิดีโอดีๆนะครับจากผม The Yoys Official นะฮะแล้ววิดีโอหน้ากลับมาพบกันใหม่กับระบบการ์ดนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผม